ปิงมีคาถาของตัวเอง
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณเก่งคุณน้ำปิงนะคะ
เอาแป๊บนึงค่ะยังไม่ได้กดเลยค่ะ
อ๋อ
ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะให้เก่งน้ำปิงแป๊บปิ้งก่อนไง
โอเคค่ะพี่พี่พร้อมไหมคะ อ่ะพร้อมพร้อม พร้อมนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเก่งคุณน้ำปิงนะคะ ยินดีต้อนรับ
สวัสดี
ครับ
สู่งานเปิดเทศกาลเฉลิมฉลองตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ภายใต้แนวคิด One Dynasty The Era of Blessings ณ One Bangkok นะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะขออนุญาตสอบถามคำถามเกี่ยวกับงานสามคำถามนะคะ หลังจากนั้นจะเปิดให้พี่ๆสื่อมวลชนสอบถามนะคะ ค่ะ วันนี้มาร่วมงานตรุษจีนที่ One Bangkok รู้สึกยังไงบ้างคะบรรยากาศเป็นอย่างไรคะ
ก็วันนี้นะครับ KengNamping นะครับได้มาร่วมงานที่ One Bangkok นะครับก็เป็นเทศกาลตรุษจีนปีแรกของ KengNamping เลยนะครับก็รู้สึกดีใจเพราะว่าเราสองคนแบบอินกับเทศกาลแบบตรุษจีนมากๆเลยแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยมีพี่ๆคนจีนหรือว่าพี่ๆแบบเชื้อสายจีนเนี่ยค่อนข้างแบบเยอะในกลุ่มแฟนดอมเราครับ
ใช่ก็ดีใจเหมือนกันครับเพราะว่าปีนี้ก็ One Bangkok เลือกพวกเรามาเป็นแบบตัวแทนของแบบของที่นี่เลยก็เลยรู้สึกว่าแบบโอ้ยยิ่งใหญ่มากๆเพราะว่าปีก่อนปีก่อนๆเรายังไปถ่ายรูปกันตามเยาวราชอยู่เลยครับแบบไม่ได้มีโอกาสมาแบบร่วมจอยอีเวนท์ที่แบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้ก็รู้สึกว่าแบบปีนี้เป็นเปิดปีได้แบบว่าสมการรอคอยของพวกเรามากๆก็แบบขอบคุณ
ครับ ใช่
One Bangkok มากๆที่แบบว่าเห็นเห็นว่าพวกเราแบบให้ความสำคัญกับพวกเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยก็จะเต็มที่กับงานนี้ก็ที่สำคัญมีโชว์พิเศษเยอะมากเลยครับ
ใช่
ถ้าให้อีกคนอวยพรตรุษจีนให้กันและกันอยากอวยพรว่าอะไรคะ
อยากอวยพรอะไรนะฮะอยากให้น้องร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับมีพี่ๆรักเยอะๆขึ้นเลยฮะ
อะไรนะที่ชอบอวยพรอ่ะ
ฮะฟ้าต้าฉาย
โอเคจริงๆก็อยากอวยพรให้เขาแบบมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองนะแล้วก็ที่สำคัญขอให้แบบสุขภาพแข็งแรงเป็นเป็นปีทองของของพี่เก่งแล้วกันนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
เป็นปีที่แบบวิ่งไวเหมือนม้าเลย
อ่าปีม้า
ปีม้าก็วิ่งไปนู่นเลยไปสู่เส้นชัยที่แบบว่ายิ่งใหญ่ครับ
ถ้าถ้าให้ชวนแฟนๆมาฉลองตรุษจีนที่ One Bangkok ในหนึ่งประโยคจะชวนว่ายังไงคะ
หนึ่งประโยคใช่ไหมฮะ One Bangkok ทำถึง
เออโหหนึ่งประโยคยากมากก็อยากจะบอกว่า One Bangkok One Stop Service
ว้าว
One ตรุษจีน number one in the world
จบเลยใช่ไหมคะอ่ะ
เดี๋ยวเชิญ
อ่า
มาทางพี่เลยค่ะ
พี่ๆได้เลย
อ่าวันนี้เรามาในชุด
ทางนั้นน่ะ
ครับ
ทีมอะไร
เออ costume costume เราวันนี้ก่อน
วันนี้เหรอฮะ วันนี้เป็นเป็นเป็น costume แบบเทพครับใช่น้ำน้ำปิงจะเป็นเทพ
ใช่ไหม
จันทรา
เทพจันทราน้องเก่งเป็นใช่
ของเราของเราอะไรสีแดง
น้องเก่งพระอาทิตย์ฮะ
เดี๋ยวไว้เอาเรียนจันทรา
ใช่ ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ใช่
ยากมาก
เออใช่
โอ้ยิ่งใหญ่มากเลยฮะตอนเห็นชุดคือ คือเริ่มคิดแล้วว่าเราจะเอาชุดนี้อยู่ยังไงเพราะมันยิ่งใหญ่มากแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นชุดที่แบบมีคุณค่ามากๆ detail รายละเอียดต่างๆโดยเฉพาะแบบตัวชุดเป็นเป็นชุดแบบลายมังกรอะไร ซึ่งคทาวันนี้ก็เป็นเป็นทองจริงๆคือผมผมไม่กล้าแบบไม่ไม่กล้าจับเลยใช่ฮะเป็นทองแบบ
หนักไหม
ห้องส่วนไหนอ่ะที่ของจริง
ทองจริงๆอะไรนะฮะเนี่ยฮะข้างบนนี้ทั้งหมดเลยเป็นเป็นทองจริงๆ ใช่ฮะก็เลยกลัวหลุดตอนเนี้ยคือถ้าหลุดนี่คืออาจอาจจะต้องจ่ายเงิน ครับผม
อ่าแล้วรู้สึกว่าปิง
ใช่
มันเป็น
ก็
ตา
รู้สึกว่าทาง One Bangkok เขาแบบ ทำการบ้านมาดีแล้วกันครับแล้วก็รู้สึกว่า ตั้งแต่ที่เห็น reference ของชุดตั้งแต่ที่เห็นแบบการทำการบ้านตั้งแต่ตอนที่พวกเรามา fitting เนี่ยก็แบบตื่นเต้นมากเพราะว่าชุดเนี่ยคือสวยมากจริงๆแล้วก็แบบยิ่งใหญ่นานๆจะเห็นเขาแต่งแบบนี้แล้วนานๆตัวเองก็จะได้แต่งแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเหมาะกับงานนี้มากแล้วก็ให้วายความเป็นแบบ
ครับ
ตรุษจีนแบบที่เราก็ไม่เคยไม่เคยทำมาก่อนเลยอะไรเงี้ยถือว่าเป็นครั้งแรกที่ ยิ่งใหญ่รู้สึกว่าอินอะอินกับบทมากเลยอะ
อืม
ทั้งวันวันนี้ก็คือแบบ
คือ
เออแสดงบนเวทีก็ต้องมีการที่แบบฟาดฟันกัน
อ่า
มีแน่นอนครับมีแน่นอน
ทีแรกเขาเตรียมอะไรมานะ
ทีแรกจะเป็นการโหนสลิง
การบิน
อ่า
โรยตัวลงมาจากข้างบน
ใช
อ่า
่
ชั้นบนสุดของวันบังคอกแล้วก็
อ่าแล้วทำไมเราถึงตัดช้อยนี้ออก
ลงมาที่เวที คือมันเขาเรียกว่าเดี๋ยวมันจะเกินบทบาทที่ได้ไปหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าน่าจะเป็นในส่วนของเทพลม
ซึ่งจริงๆถ้าเขาให้ทำเราทำได้ไหม
เออ
ทำได้ครับแต่ทีนี้พอเรามาในบทบาทของเทพพระจันทร์เนี่ย
เออ ครับ
มันอาจจะไม่ต้องใช้ลมใช้ความสูงขนาดนี้
อ่า
ใช้ลมข้างบนนะ
เราลอยไปได้เลย
ใช้ความสง่า เอ
เอา
รอดนะปิงนะรอดนะ
อ
แล้วของพี่เก่งเป็นอะไร
ครับ
ดีประเทศเราต้องจำยังไง
ของเก่งเหรอฮะของเก่งมาในธีมของผู้นำ ใช่ มีความสว่างความอบอุ่นความเป็นผู้นำ ใช่เพราะฉะนั้นเราก็เราก็จะต้อนรับคนที่ ต้องการ กำลังใจนี่เขาก็เขาก็ต้องการกำลังใจใช่ไหม
จาก
จริงก็ใช่
ใช่
เออ
เล่นตามบทบาท
พระอาทิตย์ กำลังใจผู้นำครับ
เออมันเข้ากันมันเข้ากัน
เชื่อมโยงมากเลยพี่
มันแกะมันแกะเชื่อมโยงนิดนึงใช่
เชื่อมโยงมากๆเลย
ใช่
ที่สองใช่ไหมอันแรกวันเป็นข้อแบบนี้ต้องการกำลังใจ
ใช่
กำลังใจผู้นำ
ครับ
อ่ะให้สองคนอวยพรแฟนคลับเป็น
เออจุดจีนหน่อยจุดจีนก่อน
ตัวจีนก่อน
ครับผมก็ตรุษจีนปีนี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ขอให้ทุกอย่างกระฉับกระเฉงนะครับวิ่งไวเหมือนม้าเป็นปีม้าที่เฮงเฮงรวยๆนะครับที่สำคัญคือขอให้ชีวิตทุกคนมีแต่ความสุขครับผม
ใช่ก็ขอให้เป็นปีที่ดีของพี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับของ KengNamping แล้วก็แฟนๆของ One Bangkok ด้วยนะครับอยากให้เป็นเป็นปีที่เขาเรียกว่าเจริญก้าวหน้าในทุกๆอย่างเลยในหน้าที่การงานในด้านของเงินทองนะครับเหมือนกับม้าที่แบบวิ่งเร็วนะครับที่สำคัญขอให้ขอให้ปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่ได้เติบโตไปพร้อมๆกันกับพวกเรา KengNamping ด้วยไม่ว่าจะแบบอวยพรอะไรมาให้ KengNamping ขอให้แบบคืนกลับไปหาทุกคนเหมือนกัน
การทำงานคู่กันในตลอดระยะเวลาสองสามปีเป็นยังไงบ้าง
ครับ
เพราะปีนี้เราจะได้อีเวนต์ใหญ่ๆกันไหมครับ
เอ่อ เหมือนถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนปีนี้แหละฮะปีม้าเพราะรู้สึกว่าเราขี่ม้าแล้วเรารู้สึกว่าเราไปในดินแดนที่แบบ เจอแต่ดินแดนใหม่ๆอ่ะที่เรารู้สึกว่าเราท้าทายแล้วก็แล้วก็เรา appreciate กับกับทุกสิ่งที่เข้ามาเราแวะชมแวะ แวะอยู่ท่ามกลาง moment ท่ามกลางบรรยากาศที่แบบโอ้โหยิ่งใหญ่มาก รู้สึกว่าเป็นเป็น moment ที่น่าจดจำเพราะว่าเราก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆเราก็จะ เปลี่ยนผ่านไปเรื่อยๆเนาะเราก็จะไปเจอดินแดนใหม่ๆแต่ที่แน่นอนเราเราจะอยู่กับ moment เต็มที่กับ moment ที่แบบมันเข้ามาในระหว่างทาง
อีเวนต์ใหญ่ๆมักจะเรียกเราเสมอน้ำปิงรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ
ก็รู้สึกขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนครับที่เอ็นดูไม่ว่าจะเป็นแบบใน ส่วนไหนก็ตามหรือว่าพี่ๆที่แบบที่ไหนก็ตามเพราะรู้สึกว่าเราเราเรายังใหม่มากกับในวงการนี้แล้วก็เราเพิ่งได้ทำอะไรแบบเป็นครั้งแรกในในแบบในชีวิตเลยอย่างเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าเรา
ครับ
appreciate กับทุกโอกาสครับไม่ได้มองว่ามันแบบแค่งานหนึ่งผ่านไปผ่านมาอะไรเงี้ยตั้งแต่ ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาหลังจากซีรีส์เรา on เราได้แบบเราได้เริ่มไปงานนั้นงานนี้งานใหญ่ๆที่อย่างที่พี่ๆบอกเลยก็เลยรู้สึกว่าพวกเราก็เติบโตกันขึ้นมากจริงๆอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าไม่เคยหลงลืมแบบผู้ใหญ่ทุกคนที่เคยให้โอกาสเราได้เข้าไปเป็นแบบ main event หรือแค่แบบหนึ่งใน คนที่เข้าไป join event เนี่ยก็รู้สึกว่าทุกงานเป็นงานที่แบบ ที่ happy ของพวกเราแบบได้ลองทำก็ก็คือดีใจมากๆเลย
อย่างนั้นพี่รู้สึกอย่างว่าจากปีก่อนๆเราเป็นผู้ชมแต่วันนี้เราต้องเป็นผู้นำเสนอเองไม่เคยคิดนะว่าเราจะได้ไปยืนตรงนั้นวันที่เราเป็นผู้ชม เก่งเคยคิดไหม
เก่งเหรอฮะเก่งเก่งคิดมาตลอดฮะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย เรารู้สึกว่าเราเราตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นที่ไม่ว่าจะอยู่ใน ในจุดไหนเนี่ยเราเราจะมีแบบโกของเราอยู่เสมออะไรแบบเนี้ยแล้วก็ หนึ่งงานที่สำคัญก็คือนี่แหละวันตรุษจีนที่เราอยากมา เทศกาลต่างๆเลยเรารู้สึกสนุกแล้วก็ enjoy อยากสร้างบรรยากาศที่แบบสนุกไปกับไปกับทุกที่ทุกพื้นที่ เนี่ย One Bangkok ใช่
พอเรามามีโอกาสได้มาสัมผัสจุดนั้นจริงๆแล้วความรู้สึกเราหนาวไหม
ครับ หนาวแล้วฮะ
หนาวไหม
ร้อนอยู่ครับ <laughs>
ร้อนร้อนนะตอนนี้ฮะ ฮะก็จริงๆสนุกฮะแล้วก็รู้สึกดีใจอ่ะมันมันเด็กเล็กๆคนหนึ่งแบบมามาอยู่ในทุกเทศกาลมาสนุกกับทุกเทศกาลมา represent ความ ความความยิ่งใหญ่ของเทศกาลความยิ่งใหญ่ของห้างสรรพสินค้าอย่าง One Bangkok อะไรแบบเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเราเต็มที่กับกับงานของเราอะไรแบบเนี้ยอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสว่าที่นี่แบบยิ่งใหญ่จริงๆคือที่นี่รายล้อมไปด้วยแบบ ความสวยงามอย่างตรงเนี้ยคือมุมสูงๆอะสวยมากอยากให้ทุกคนได้มาเห็นกัน
น้ำเป็นคนไปพอเขาลูกค้าชูสเรางานใหญ่ๆลูกค้าจะชูสเราบ่อยๆเขาก็มา present ในงานของเขา
จริงๆก็มันก็มีกดดันอยู่บ้างครับเพราะว่าแน่นอนว่าเราก็อยากจะมอบแบบ performance ของเราให้แบบเต็มที่เราก็เราก็ต้องการให้แบบ พี่ๆผู้ใหญ่ที่แบบเลือกพวกเราได้ได้ได้ร่วมงานกันแล้วมีความสุขเนาะเราก็พยายามแบบเป็นคนกลางในการที่แบบชวนพี่ๆแฟนคลับมาดูมาชมกันนะแล้วก็แบบอยากทำในส่วนของแบบตรงนี้ตรงที่แบบเราได้รับหน้าที่ในการแบบทำ ต่างๆเป็นตัวแทนในการทำสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรเงี้ย อยากขอบคุณมากๆที่แบบว่าให้โอกาสพวกเราจริงๆก็เคยดูในทีวีมานานแล้วครับ
ว้า
โดยเฉพาะเทศกาลนี้แหละเคยเห็นแบบพี่ๆเขาขึ้นสลิงอะไร
<laughs> เคยดูดิ อ่าอ่า อ่า
พี่ๆในวงการอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่ก็ก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งเราจะได้มาแบบเป็นคนหนึ่งที่มาเดินเป็นเทพเซียนอะไรอยู่ตรงนี้คือแบบ
ถ้าเราหมดสลิงมาเราจะเยี่ยมใหญ่
อืม
ก็รอดูอาจจะปีหน้าหรือเปล่าปีนี้มันต้องปีนี้ต้องแบบเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไร
เออ
เริ่มเริ่มเลยเหรอ
ติดดินเข้าถึงง่ายไปก่อน
อ่ามีหน้าที่จะผ่อนลงมา
ปีหน้าจะเริ่มลอยหรือเปล่าเท้าไม่ติดพื้นอะไรอย่างเงี้ยครับต้องแบบไต่ระดับไป
อ่ะก่อนจะไปปีหน้าสถานีต่อไปวาเลนไทน์ก่อน
เออมันเตรียมตัวยังไงบ้าง
ครับ
วาเลนไทน์ของเราสองคน
วาเลนไทน์เหรอฮะ วาเลนไทน์ก็เป็นวันแห่งความรักครับผม
รักกันไหม
ฮะ
รักกันไหม
ไม่อะไรสิ่งที่หมดพี่
อะไรนะฮะรักรักกันไหมรักกันอยู่แล้ว ทำไมมองหน้าพี่แบบนั้นอะ
ยังไงอ่ะ
อ่ะ รักกันอยู่แล้วครับ โดยเฉพาะแบบพี่ๆนี่มอบความรักให้กับพี่ๆแบบทุกวันเลย อยากรักพี่ๆเป็นนาน
ใช่ใช่เลยครับ
แล้วคนข้างๆล่ะ
อันนั้นจริงยังไงต้องมีคนรักขนาดนี้
ก็ happy อะ happy ก็ก็รออยากฝากทุกคนรอดูแล้วกันว่าแบบช่วงวาเลนไทน์เราจะมีโอกาสได้มาบอกรักทุกคนยังไง เราจะบอกรักกันยังไงอะไรเงี้ยก็ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
เราอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหม
จริงๆก็
อุ้ยก็มองจะหลุดแล้วฉันเห็นก็มีมือ ก็มีมือเก่งที่เห็นอยู่
จริงๆช่วงนี้ทองก็ราคาแบบว่า
ๆขออนุญาตนะ
เอาตรงนี้ด้วยเหรอ
ก็ก็ได้ได้หมดเลยครับไม่ไม่อยากไปกดดันเขาเท่าไหร่เพราะว่าเราเองก็จริงๆไม่ได้คาดหวังอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
ก็คือไม่ได้คาดหวังเท่ากับ
ไม่คาดหวัง ไม่ได้คาดหวังเลยครับจริงๆ
สองทับสิบ อาจจะเป็นสองทับสิบไม่คาดหวัง
แล้วก็ต่อมาก็เป็นใกล้ๆวันเกิดด้วย
ครับ
ร่วมเหรอร่วมหรือว่าอะไร
แล้วใกล้ๆจริงๆไม่ค่อยชอบการร่วม
เริ่มเริ่มบอกละ
อ๋อเขาอยากให้แยก
แยกๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่ละวันมันไม่เหมือนกัน
อืมอืม
อืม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 เข้าใจ
ถ้าเก่งคิดว่าถ้าวันสุดท้ายให้น้องเก่งคิดว่าจะเหมาะกับเขา
อะไรเหมาะกับเขาเหรอฮะ ก็น่าจะ เป็นสีแดงเพราะว่าเป็นเป็นปีแห่งแบบตรุษจีนเนาะเออสีแดงเป็นสีมงคล เป็นสีที่สง่างามอะไรแบบนี้ใช่
อันนี้มอบตัวเองหรือเปล่า
อะไรนะฮะ
เราจะใส่
น้องจะรับไหมถ้ามอบเป็นผมอ่ะ
อ่ะตอบตอบ
อะยังไงน้ำปิงคำถามคำถามสุดท้ายแล้ว
ก็
สุดท้ายแล้วตอบเร็ว
ขอพิจารณาก่อนแล้วกันนะครับ
เฮ้ย
เออ
ทำไมมันติดตรงไหนหรือยังไง
อ่ะติดตรงไหนติดตรงไหน
โอ้วันนี้เราต้องมาเป็นคู่ปรับกันไงครับ
อ๋อ
เทพสุริยันเทพจันทราเทพอะไรพระอาทิตย์อะไรเดี๋ยวเรารอดูกันก่อน
แต่แต่พี่ถามถึงวาเลนไทน์นะ
เขาจะให้ตัวเองเขาจะให้ตัวเขาเองน้ำปิงจะรับไหม
ก็เออ
เราดูทำหน้ากดดันนะ
ไม่ไม่ได้กดดันเลยเลย
ทุกคนจับจ้องเนี่ย
ไม่ไม่ได้คาดหวังด้วย
ไม่เราก็อยากรอให้ถึงวันเดี๋ยวจะได้รู้พร้อมกันเดี๋ยว spoil นะฮะ
อ่า
เนอะ
ครับ
แล้วเราจะให้อะไรพี่เขาอ่ะ
เออใช่เราเตรียมอะไร
อ่าให้อะไรพี่อ่ะ
อยากได้อะไรอ่ะ
ฮะ
อยากได้อะไร
อยากอยากได้กล่อง
กล่อง
ก่อน
เออ
จริงๆก็เตรียมคุกกี้ไว้ให้เขาเยอะอยู่ แล้วก็
ทำไมผมไหววะ
มันมันผ่านมาแล้วนะคริสต์มาสอ่ะอันนี้ตรุษจีนนะ
อาหารเกี่ยวกับแบบ เราแจกได้ทุกเทศกาล
เออ
จริงๆก็ค่อนข้างค่อนข้างทำการบ้านมาแล้วสำหรับพี่เก่งครับว่าว่าอยากให้อะไรอะไรเงี้ยก็
ครับ อืม
อยากให้รอติดตาม มันอาจจะไม่ใช่ของอะไรยิ่งใหญ่ราคาแพงแต่ว่า
เออ
คิดว่าเขาน่าจะชอบ
ก็คือคิดว่ารู้ใจแน่นอน
รู้ใจแน่นอนอันนี้เขาเขาเขาพูดมากับน้ำปิงบ่อยมากเรื่องนี้ มีเปรยๆมาแต่เขาคงไม่จับสังเกตแต่คิดว่า
แล้วตอนนี้คิดว่าเขาจำได้ไหมดูจากสีหน้าแล้ว
ไม่ได้ครับ
ดูสีหน้าเก่งนะ
พี่เคยพูดด้วยเหรอ
เออ
ไม่คุณก็พูดเป็นภาพรวมไงภาพรวม
เขาเป็นคนเก่ง detail
อ๋อเป็นคนเก็บ detail
ซึ่งตอนนี้เก่งยังนึกไม่ออกว่ากล่องอะไรอยู่
<laughs>
โอเคครับ
เออ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ภาพนิ่งนะจ๊ะสีแดงตรงกลางนะ
มองกลางก็ได้ลูกเก่งน้ำปิงลูกมองกลางลูก
นี่เก่งเนี่ย ต้องสีแดงนะจ๊ะตรงกลางนะหนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปดเก้า ต้องมีต่อจ้า ตรงนี้ต่อนะคะ ไปแล้วต่อไป
ก็ว่างครับ
นะเพลงก็เงินทอง ขอข้างบนเลย ขอบคุณค่ะขอมองกล้องไฟต่อหน่อยนะคะยัง ยังยัง ได้แล้ว
เก่งน้ำปิงขยับมาตรงนี้ที่
เดี๋ยวน้ำปิงมาทางนี้ลูก น้ำปิงตามมาด้วย
น้ำปิงจากหาง เนี่ยมันต้องสลิงนะชุดมันขนาดนี้
ยาว
ตรงนี้ตรงนี้ยืนตรงนี้ขยับไปเลยลูกใกล้ๆกันขยับเข้าไปดู
ติดเข้าไปลูกนะ
โอ้ยกูยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยมาถ่ายคลิป ก็ถ่ายคลิปไปด้วยได้ไหมล่ะไม่ได้ไม่ได้ เอาไปเป็นเสียงก่อน ได้เลยค่ะสองคนค่ะ
ไหนนะพี่หนุ่มมาก่อนลูก
เปิดเพลงอะไร